ใช้กำลังเหมือนเดิมครับ ว้าหักจิ้มเลย โอ้ สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้าน YouTube และก็ทางเพจครับกระผมใจหนุ่มผู้ท่อนคนบอกโคจาครับพี่น้อง ทักทายแล้วก็รายงานตัว เหมือนเดิมครับโอ้เมื่อกี้ทายว่าท่านพี่น้อง ต้นไม้เพิ่นเอาต้นไม้ลง มันมีบางออกมาไหม <laughs> ได้บาง สองตัวเขาเจ้าดอกได้เจ้าของหน้าได้ครับ ผมบ่ได้ได้ดอก ผมเพิ่งอาจารย์เพิ่นทำการ ลงต้นพอก งานรื้อครับ ว่ามันคนจีนได้แต่ว่างานรื้อครับรื้อต้นไม้ โอ้หักออกซื่อๆว่ามันเสียเอาออกพร้อม <laughs> เอาไว้นี่ละ บอลที่มีบางอีกว่าแถวนี้ อืม เออ เอา ขอบคุณงานขอบคุณการครับองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสมบูรณ์ครับ เป็นงานปรับปรุงถนนดินนะครับ ห้าเส้นนะครับขอบคุณที่ให้ ความไว้วางใจทีมงานเราหอจกเกียรติเจริญทรัพย์การยธาเหตุงานคือเก่าครับ มากอย่างเดียวมานี่ อาจารย์ไฟมาก อาจารย์ค่ำพี่น้อง <laughs> มากอย่างเดียว เออ เฮ็ดไปแล้วก็เจริญขึ้นครับพี่น้องบ้านเฮาเนาะคนลางคนก็โอ้ยบ่อยากให้เฮ็ดทางดอก แต่อีกบางเทื่อเสียดายให้เสียดายหน้าครับ คำว่าเสียดายมันก็เสียดายอยู่หรอกแต่ว่าหนึ่งละถ้าทำนะครับนี่มันเบิ่ง ทางโคกๆจังซี่ นี่ทางโคกๆจังซี่ พอทำไปเสร็จปุ๊บมันก็ได้ถนน เป็นถนนลูกรังขึ้นมานะครับมันก็ดีขึ้นครับ ถือว่าพัฒนาขึ้นดีขึ้น อู้ หลังจากที่ฟันหักครับเหงือกหักเฮ็ดเรียบร้อย <laughs>
โอ้มันนี่ก็ใส่ไม้ได้เนาะ
จังหวะน้ำเพิ่นด้วยกันเลยครับ โอ้โหในแบบเพิ่นมีทอบ่ แต่จะมีงบใหม่อยู่มาจากตรงงบว่ามัน
พอ ออกก็บอกแค่นี่ไหม
เฮ้ย
แค่เดียว
เอาเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวก็ขึ้นดินขึ้นมาพี่ครับ เดี๋ยวก็ขึ้นดินขึ้นมาสูงซ้ำกันเถอะ <laughs> โอ้ เบิ่งการงัดต่อครับ บรรยากาศที่นี่ทางอุบลพี่น้องร้อนหลายตอนนี้บรรยากาศร้อนมากครับต้นไม้ต้นไรเสียตายไปแล้วปลูกไว้อยู่แถวบ้านนะโอ้บ่ยังครับ ต้นไม้ก็ไม้ตั้งเขาน้ำบ่มีหดพี่น้องบ่มีเขาน้ำสิหดต้นไม้ บรรยากาศทางอื่นมีฝนตกครับแต่ทางนี้พอท่านเห็นฝนจักเทื่ออยู่ตั้งแต่หลังปีใหม่มานี่ครับ โอ้ ออกบ่ออก นึกว่าจะขึ้น ที่ไหนได้ขาด <laughs> อ๋อทักทายพี่น้องครับทักทายพวกพี่น้องผู้ที่เขาว่าเบิ่งในช่องอุบลดั้มซิ่งครับตอนนี้ เราขึ้นทำงานอยู่ที่ตำบลโนนสมบูรณ์นะครับบ้านหน้าแกนะครับบ้านนาแกตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับกับงานปรับปรุงถนนดินนะครับเป็นถนนดิน โอ้ต้นไม้ต้นไหลกันหลายครับ ผมขอเอาสู้กัน ลือลือมากๆครับ ต้นไหนจะเป็นซี่ของผางกันสิแล้วออกแน่นะครับ ต้นนี้น้อยก็เหนียวคือกัน อันนี้ก็ว่า <laughs> เหนียวครับ ไม่เข่งครับ หันภาษาไทยนี่ผมโมโหว่า เขาเอิ้นอิหยังวะไม่เข่งคือกันแล้วเนาะ <laughs> ลูกเข่งสิมันจะเป็นหน่วยหน่อยๆครับเขียวเขียวตอนสุกมาสิเป็นสีดำๆหน่อย ยกออกมั่งออกครับเอา อาจจะโค่นต้นไม้เยอะหน่อยนะครับอาจจะโค่นต้นไม้เยอะหน่อยแต่ว่า ก็เพื่อความ เจริญเพื่อความสะดวกสบายนะครับ ต่อไปก็จะมีทางเข้ามาให้ดีๆ
ข้างแล้ว
อันนี้ก็ว่า
ก่อนเขาไปอยู่แล้ว
ว่ามีตอนไหมฮะ โอ้ อาจารย์ อาจารย์คือรุ่นแรกนะอาจารย์
เอาไว้เนี่ย
อันนี้ต้นยังพอน่ะ ไม่ยังกันน่ะ
พวกละ อาหนักเลย
อาจารย์กับโหนะพวกเรา ลือมันลือมากกันมากครับ โอ้ รุ่นบุกเบิกยี่หลี <laughs> เพื่อความเจริญของ ทุ่งไร่ทุ่งนาของบ้านเราครับสู่กันเข้าไป เฮ็ดกันเข้าไปพี่น้องเอา แต่ว่าก่อนจะทำเราก็ตามโครงการครับมีการประชามติมีการเซ็นยินยอมแล้ววัสดุยางครับ มาเฮ็ดเนาะโครงการอบตนะครับเงินงบ อันนี้เป็นงบจ่ายขาด จ่ายขาดเงินสะสมมั้ง กับผม จำบ่ผิดครับ <laughs> จานค่ำจานค่ำ รับหน้าที่มั่งครับจานแบตขึ้นน้ำกลนมา แต่มองเก็ตก็เริ่มแหลมแล้ว <laughs> อันนี้ต้นเก่ามันล้มแล้วป่ะ โอ้แล้วเพิ่นเพิ่งล้มลงไป อู้เงือดไหลส่วนใหม่มันไหลครับ เอา ลงอยู่บนนั้น เอา ไก่จีเที่ยงแล้วพี่น้อง มีงานมีการจะเลือกเบิร์ใส่เอินหาครับพี่น้องทีมงานเฮาฮอจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อผู้ที่ทักเข้ามาในเพจบ่ว่าสิโทรมาหาก็ได้ก็ตามแต่พี่น้อง ฝากนะครับฝาก พี่น้องกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปครับในช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งนี่เด้อบ่ว่าสิทาง YouTube และก็ทางเพจพี่น้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ